จวดได้สูจวดได้สู
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพี่น้องมามากินมาส้มมาแซวมากินตำตรีนค่ะ มากินตำตรีนนะคะ
อ่าไล่สดเดี๋ยวมาเด้อบาดนี่พี่น้องเด้อตำแต่เออเอาใส่หน่อยเดี๋ยวก็ใส่เอาเอาเอา
โอ้ยมาเป็นตาแซบแต่พี่น้องย้ายย้ายบ้านมาใหม่มาเด้
มาเด้ อมาเด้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 อตำตีน
อ เบิ่งดูพี่น้องจากมือไผต่อมือไผ
ไล่สดมาเด้อ
บ่ได้ไล่สด
อ้าวทำไมกินตีนแต่เช้า
เอาตีนไว้เท่าไหร่จะ แหมต้มไส้ก็มีนะคะต้มไส้
พี่น้องเบิ่งคนตีนตำตรีนแต่งชุดสวยๆนะคะ
เออ
เธอมาจากไหนคะบอกเขาหน่อยสิ
ต้มไส้ค่ะ เออมาจากไหนคะ มาจากโรงแรม
มาจากโรงแรม
เพิ่งจะออกมาเหรอคะ
อืมเพิ่งออกมา
แต่งชุดสวยแต่กิน
ไหนดูซิว่าแฉะไหม
แต่งชุดสวยแต่กินตำตรีนนะคะ ใส่กับมี่พี่น้อง โอ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เอาญาติกันพี่น้องญาติกันมันยังแซ่บนี่นี่นี่คนตำพี่น้องสวยสวย
เบอ
คนตำสวยสวยแต่แต่ว่าคนกินเนี่ยมึงยาปากกว้างอะไรไหมล่ะพวกมี
ร์
เอามาได้พี่น้องมากินตำตรีนนะคะ
ไอ้ตุ๊กบอกตีนตำตีนเพราะว่าอย่าให้ตีนตำนะ
ตีนตำแล้วหนาว
ตีนตำไม่ยากนะ
โอ้ยแซ่บแล้วค่ะแซ่บ
แซ่บค่ะแซ่บอ้าปากไอ้คำนี้ไอ้คำนี้ไง อุ้ยแม่ค้าขายไก่กินตรีนดีดี
แซ่บผักแซ่บตายบ่เอาเรื่อง ไปบ่แซ่บไปโรงพยาบาลเด้อ
เขาเรียกผักอะไรคะเนี่ย ฮะ
ไม่รู้จักรู้แต่จากผักกาดไม่รู้จักรู้แต่รู้จักแต่ผักกาดหิน
จะกินตำตีนหรือตีนตำ
หลายอย่างพี่น้องทอดปลากะมีทอดปลาไส้กะมีอุ้ยกองข่าวว่าไงก็มีไผเปิดกระติบเขาวะ
เขาก็ไม่กินข้าวเช้าเลย
โอ้ยฉันไม่มีข้าวกินอ่ะ
เปิดแล้วจี้ละกล้องเขาอ่ะนั่นเด้เปิดแล้วจี้
มันจริง
ต้มใส่พี่น้องแจว
เบิ่งเด้อตีนมีไงพี่น้องเอ้ยนี่ต้องตีนพี่น้องเอ้ย
ย้ายบ้านใหม่มาอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยหมูหลายหลาย
สลองให้ยายจัน
สลองสลองโตตัดใหม่นะคะ
ต้มตีน
บ่เหงาเลยเนาะเนี่ย
เอาสิเหงาหยังมิ
เออมาใส่เหงาบ่มีผัวก็บ่ได้เงินเด้อ
สิเหงาหยัง
ดูนะคะ จะเลียตีนให้ดูนะคะ
ว้าวแม่ค้าหมูเรียตริน
เดินมาเด้อ
โหคือว่าจะกินป๊อกอ่ะ
สุดยอดเลย
เอามาแม่มาแม่มาแม่
มาเมียเธอละตำ
กินตำตีนอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตีนตำน่ะ
ตีนตำแล้วหนาว บ่
แซ่บแซ่บ
แต่มาแม่แต่
มาเด้ อ
ตำหุ่งอะไร
มาเด้อพี่น้อง
หุ้งเบิดละมัน
ตำ
ตำหุ่งร้าน
ตำตรีนตำตรีนตำ
ตำตีนไก่จ้าแซ่บนัวแซ่บนัวจ้า
ไอ้ลัก ไอ้ลักว่าฝานเบิดได้นี่กูว่าสู
ว่าปลาเพนสิกินเบิดเนาะสูนี่ก็ได้
มันมีแต่กระตีนไก่นอนมันมีตอน ไม่ได้จำลานเอาเลย
ส้มแซวกันพี่น้อง
ฉันอยากกินออกมาให้ยายจัน ปกติเขากินตำตำลาดหรือว่าตำแบบ
อะไร
อยากกินออก
อยากกินอ่อมอ่อมอะไรอ่อมไก่อ่อมหมูอ่อมเนื้อ ออมตีน
เอาหมูกระแซ่บปลาเต่าให้แซ่บ
เมตาบ่มาไอ้เปิ้นคุ้มไม่ค่อยเฮ็ด
กล้องเขาเป็นตะอุ่นแท้ ว่าเผ็ดพี่น้อง
แซ่บบ่พี่น้อง
ข้าวเช้าหางวันนี้ไว้เถอะ
กินเบอร์ซ้อยเลยพี่น้อง
ไม่ได้ต้ม
น้ำมันแซ่บดิ
โอ้ตายกูตาย
เออ
เอาว่าไปที่กิน เอ้ยบอกว่าบัดมือนั้นเอ้ยอยากกินเหล่าปอกประสันว่าส่วนเขาว่า
น้ำมันแซ่บ
เออ
ว่าเอาลาดไอ้บอกไอ้ลากลาดได้แม่ต่ำคงหน่อยๆนึงเนาะ
ที่จริงตำน้ำมันเอามาเทราดแต่กะมัง
รดน้ำมานำเด้อ
มันแซ่บ
เออรดน้ำมันความ
น้ำมันนัวดิ
มันบ่เผ็ด
น้ำแซ่บเยอะๆสมอ้วยห่วย
แม่น้ำ
มันหน่อยว่าสีมันหน่อย เป็นคุณยาย
บักน้อยๆนึงไอ้รักมันผ่านมาเบิด
คนกินตีนไม่ต้องคนงามๆเลยพี่น้อง
คือคำใหญ่เดี๋ยวว่าเฮ้ย
โอ้ยตาตา โอ้ย แอนมึงอ่ะกดไลค์
แอน
ให้อาจารย์ถ่ายเนี่ย
เฮ้ยเอาจานหน่อยมากห้องแม่เขาเว้ย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
วิตาแล้วยังตาบอดไหม
เออยูทูบด้วยเนี่ย
มันเพิ่นเฮ็ดเวียกกับเขา
เออ
คนกดไลค์ร้อยเก้าสิบห้า
เออ
ซื้อซื้อซื้อยังก่อน channel ยังก่อน
จันจิรา channel
จันจิรา channel
จะว่าเขียนภาษา
โอ้ย
ภาษาไทย
พิมพ์พิมพ์คำอาจารย์ที่ร้านมันก็ขึ้นแล้ว
แม่นบ่
มันไม่มีอันนี้ว่าผักถังก็จะกินน่าเกลียดตัว
บ่ บ่แม่นภาษา
อย่างเราแกะเอาเลย
นะ
สั่นกับพ่อเราเลยมือย่างเดียว
มักมักไว้อย่างน้อยแซ่บ โอ้ยมีคนลืมปลาไส้
แซ่บครับพี่น้อง ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มกันแซ่บครับพี่น้อง
อันว่าแซ่พาไปโรงพยาบาลได้แล้วผู้ใด
ไส้อร่อย
ตัดไส้แบบ
ไม่ถูกตัวเป็นผู้ตัด
ตัดอันน้อยๆนะอย่าตัดใหญ่นะสวย
อาจจะประจัดนะ
หายอันนี้แหละกินน่าเกลียดออกทีวีด้วย เดี๋ยวนะคะหนูจะกินให้ดูนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อ้าวนั่นแหละท่านั่นแหละอ้าวตามความตัว
นะคะ
เออหนึ่งสอง
ว้าว
อ่าอ่าเนี่ย
ขากบ่บัดนี้
น้ำไม่มีปนเลย
น้ำยัง
คนแห้งตีนอยู่ เนี่ยเปิ้ลตีนอันนี้มันแซ่บกว่าตีนยำตีนยำมันจืด
แมน แมนแมนอีหลี ตีนยับมันจืด
แซ่บแซ่บ
เอายานี่เจะเขาบ่ได้ติ
เป็นมาทางข่อย
ได้ของแรกขอลบความจำ
แม่ก็ย้อนไปยืนข้างหลังไปแอด อ่ะลบคักคักอ่าคำใหญ่ๆอ่าคำใหญ่ๆเลยยำคำใหญ่ๆเลย
แอนคุณไม่เช่า
มาเด้อพี่น้อง
อ่าแซ
ไม่เช่าแบบนี้ขายอ่ะ
เออแม่น่เศร้าล่ำมีขายผักเลย
บ
ร้านเนี้ยขายผัก
อืม
เล่าว่านั่งไปเล่านี่แหละ
เงินแปดพัน เดือนพันห้ายังไม่ไหว
ขอคำใหญ่ๆเนี่ย
เอาอย่างเหรอ
เอาหยังก็ได้ใหญ่ๆ
มึงเด้อมึงเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อ้า ม
อ่าเกรงใจนะ
มวนพี่น้องมวนส้มแซวกันไหมค่ะตลาด
ตักโจ๊กเขาเนี่ยนะ
บ่มีเหงาดอก
เด้อมาเด้อ
เอาเปิดออกค่ะค่ะกล้องข่าวมันหน่วยบักใหญ่กินบัดซอยพี่น้อง
เนี่ยมาแบ่งไปครึ่งหนึ่ง
เอา ข่าวบักร้ายกับสิโจ๊กเอาว่ะ
เครื่องเข้ามีจัด
เอาโลด
แล้วจะไปร้องเพลงสงกรานต์อ่ะ
ว้าขายของ
อันนี้ก็อภินัน
จะขาย
อภินันทนาการจากร้านหมูเด้อค่ะเด้อ
จะขายไก่ด้วย
อันนี้จากร้านไก่
นี่จากร้านไก่นะคะ อันพัก
ขนมอันนี้จากร้านขายผักค่ะ
ร้านขายผักค่ะ
จบ
บ่
บริสุทธิ์จากแนว
บ่ได้ซื้อยักอย่าง คุณทอดปลาก็บ่กินแน่ปลามีสูได้นั่น
เนื้อกินอยู่
เดี๋ยวปลามาหาจากบ้าน
ปลาปลาไว้
หันหลังให้กล่องเลยเย็ด
เขาใส่ก็หลายอ่ะ
อย่าสุรยันกล่อง
นี่ก็เลยบอก
เราอยากดัง อ้าวหายแล้ววะเนี่ย
เอา
อย่าร้องนะคะ
เบ็ดบ่
เนาะ
เฮ็ดแล้ว
กินดีๆอย่าร้องฉันน่ะชอบเลียอย่างเดียวเนี่ย
อ่า
<laughs> ชอบเรียนอย่างเดียว
ก่อน
เลียอยู่ตะกี้เดี๋ยวนี้มันเศร้าเลียแล้ววะสัน
ฉันไม่อยากกินห้า
เอาล่ะพี่น้องมวนซ้ำนี่เนาะไปกินตีนก็ก็จะกินเบิดปลา
ข้าตะวันอยู่หั่นไหม